นี่ครับกรองไส้ในครับเราต้องเปลี่ยนใหม่ มันดำ ไม่รู้เป็นไร <laughs> เดือนสองเดือนเราเปลี่ยนออกครับ ปกติมันไม่ดำนะ กรองนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเอาตัวเก่ามาดูหน่อยสิ เอาตัวเก่ามาดูหน่อย โอ้ มันดำผิดกันแต่ว่า อันนี้ของศูนย์แท้เลยนี่ ของแท้ ดำมาก เดี๋ยวเป่ากรองก่อนครับเป่ากรองเติมน้ำมันเสร็จก็ จะเดินไปทำงานอยู่ฝั่งนู้น เออเดินอย่างนี้ไปประมาณ อ่า ร้อยเมตร ต้องคอยเช็ดคอยรักษามันครับรถ อันไหนไม่ดีก็ เปลี่ยนออก เอ๊ะสงสัยว่าทำไมมันดำอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเองดำ มีฝุ่นข้างในปะ ไม่มีปะ อ่าใส่ตัวใหม่ไปแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับทิ้งเลย กรองแก้วก็ต้องแกะออกมาครับ ฝุ่นเยอะเหมือนกันครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ สี่สิบ องศา รถก็ร้อน คนยิ่งร้อน เราจะมี ปั๊มลมครับ เอาไว้ใช้หน้างาน เป่าแผงแอร์แผงอะไรเลยเด้อ เดี๋ยวมาดูฝุ่นเขาทำทั้งวัน เนี่ยเห็นไหม ฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะ ต้องเป่าทุกวันครับ ดูแลเขาไป รถจะได้ ใช้ได้นานๆครับ อันนั้นในหน้า ในหน้ากิตติมศักดิ์ครับ พวกกรองเนี่ยเราใช้แต่ของศูนย์เลยครับไม่ได้ซื้อจากข้างนอก มันแน่นไหมแซมเวลาปิดฝามันแน่นไหม มันมีไอ้นั้นไหม ที่เราอุดไว้อะมันหายหรือเปล่า
ไปแล้ว
ทำไมไม่ใส่ กาวร้อนใส่ได้ไหมเออลองใส่ดูว่ามันแน่นหรือเปล่า นั่นแหละแผงเอแผงเอ แผงเอตรงนั้นแหละ อย่าไปเข้าใกล้มันเยอะ โอเค โอเคยัง โอ้ยลมเย็นดีแต่ว่า ลมมันเย็นดีไป เปิดไอ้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 ดำๆแล้วเป่าไอ้ตรง หม้อน้ำเลยไอ้เป่าไอ้แบตอะ โอเคต้องรักษามันเด้อ อย่าปล่อยปละละเลยนะเข้าใจไหม ต้องต้องดูไอ้ น้ำกลั่นด้วยเด้อ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างครั้งยิ่งใหญ่นี่คิดค่าล้างเท่าไหร่ เมาหนึ่งวะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยวะ หนึ่งพันบาทนะ ทั้งวันนะ
พันหนึ่งอ่ะล้างจนเลี่ยมเลย
อ๋อล้างจนเลี่ยมเลยวะ หนึ่งพันบาทครับ
เอาไปล้างอัดฉีดมา
อืม ล้างคนเดียวหรือว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกับไอ้พวก อาหารเสริมไม่ต้องนะพวกเหล้าพวกอะไรไม่ต้อง
หรือก็ให้เขามาล้างช่วยด้วยหวะ
ซื้อ อ๋อซื้อ
ล้างคนเดียวจะไหวอะไรเนาะ
ซื้อคนเดียวให้ใครมาล้างช่วยอย่าง
ไม่ขับเลยเนาะ
อ่ะ พอละ
ล้างคนเดียวสองหมื่น
สองมือป่ะ สองมือคิดสองพันติ ว้า ล้างหนึ่งพันบาท ล้างอัดฉีดป่ะ
ล้างอัด
ข้างนอกข้างใน
ไปครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันครับ อัดจาระบีเสร็จก็ เดินไปนู่นเอาไปอัดอยู่นู่นก็ได้จาระบี
เดี๋ยวน้ำมันนะ
ไปนู่นเดินไปนู่น ถอยไปเลยเราก็ต้องข้ามไปทางนี้อยู่ดีแหละ เดินไปฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวขับรถไปนะเต็มเดินไปฝั่งนู้นอ่ะมุมนู้นอ่ะ อย่าขึ้นเฉยๆไม่ต้องไปเกาไม่ต้องทำทางไม่ต้องอะไรเดินไปเฉยๆ ไปจอดมุมนู้นเสร็จจะได้เติมน้ำมัน เดี๋ยวจะได้ไปหาปลาไหลครับ <laughs>